มงคล มงคล ลงมาเปิดประตูหน่อยน้อง
มงคลใช่ไหม
ครับผม
อ่า
มงคลออกมาน้องออกมา
ชูมือขึ้นครับโอเคตอนนี้ต้องถูกจับกุม
ครับไม่ผมผมดูพี่นี่อยู่
โอเค
ติด
เอฟ ซี นี่เอง
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
มงคล มงคล ลงมาเปิดประตูหน่อยน้อง อยู่ในบ้าน
มงคล
มงคลใช่ไหม
ครับผม
อ่า
มงคลออกมาน้อง
ชูมือขึ้นครับชูมือขึ้นก่อนครับครับ
ครับ
ที่ตัวไม่มีอะไรนะเปิดประตูนะ
ครับผมแม่ผมวันนี้ขอให้
ครับ
โอเค
คุณแม่นะตำรวจนะ
ถ้าไม่มีอะไรปลอดภัยแล้ว
ไม่มีอะไร
คุยกับเจ้าหน้าที่
ครับผม
อ่าน้องออกมา
ผมบอกผมไม่มีอะไร
ขออนุญาตนะต้องต้องต้องค้นตัวก่อนนะ
หมุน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 ตัว
เอาไปแช็คออก
หมุนตัว
ไปแช็คออก
ไปเช็ควางเลยวางเลยวางไปเลยน้องชื่ออะไรครับ
มงคลวุฒิลังครับ
อ่าโอเคครับ
มือมาข้างหลังข้างนะครับ
iPad iPad หยิบมาหน่อย หมายศาลจังหวัดธัญบุรีนะ
ครับผมครับ
เราชื่อนายมงคลนี่นะ
ใช่ครับ
นะกระทำความผิดฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะตอนนี้เราต้องถูกจับกุมตัวตามหมายจับข้อแรกให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะข้อคำต่อจากนี้อาจถูกใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลสองมีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบคุณแม่นะเข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่พี่แจ้งนะ
เข้าใจครับพี่
อ่าโอเคตอนนี้ต้องถูกจับกุมนะ
ไม่ผมผมดูพี่นี่อยู่
โอเค
ติด
เอฟ ซี นี่เอง
ผมติดตามพี่อยู่ครับ
โอเคไป
ติดตามแบบว่าตั้งรายการโปรดไปเลยครับ
เหรอแล้วคิดไหมว่าวันหนึ่งสืบนครบาลจะมาหาถึงที่เลย
ไม่ไม่คิดเลยพี่ในนี้ไม่ได้คิดเลยไม่ไม่คิดว่าจะแบบมาถึงวันนี้ มาเจอพี่ชุดชุดพี่ครับคือก็เห็นก็ผมก็รู้สึกอยากมองขึ้นมาทันทีเลยคือเราไม่ได้กลัวไง
โอ้ยเด็กพวกนี้ตีกันอีกแล้ว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ